สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยดอกไม้หน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักน่าชังเป็นสายห้อยย้อยลงมา คล้ายๆแชนเดเลียนะคะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งนึงนะคะ แล้วก็ไม้ดอกที่เราเอามาให้ดูในวันนี้นั่นก็คือสร้อยสายเพชรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพายจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ แต่ว่าดูเวลาที่เขาโดนลมเนาะ มันจะแบบมีการพลิ้วไหวน่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับสร้อยสายเพชรเองนะคะ เป็นชื่อที่สามัญที่ทั่วๆไปคนน่าจะรู้จักกัน แต่จริงๆแล้วในภาษาพื้นถิ่นเขามีหลายชื่อเลยค่ะ ตั้งแต่ระย้าแก้ว พวงระย้า ตุ้มหูหรือต่างหูพระอินทร์นะคะ ซึ่งลักษณะของชื่อนี่ก็จะบอกความเป็นระย้าความเป็นห้อยนะคะ ตามลักษณะของดอกของเขานั่นเองค่ะ สำหรับสร้อยระย้านะคะ เป็นต้นไม้ที่เมื่อก่อนนี้หลายๆปีก่อนนะ ราคาแรงมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับต้นไม้ขนาดเดียวกัน ต้นนี้อาจจะมีราคาหลายร้อย สามหรือสี่ร้อยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ราคาลดลงมามากกว่าครึ่งค่ะ อาจจะอยู่ที่หนึ่งหรือสองร้อยตามขนาดต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นไม้ที่ยังแปลกอยู่ในตอนนั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศอินเดียหรือบังคลาเทศนั่นเองค่ะ สำหรับไม้นี้นะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Winter Blooming Chain นะคะ ซึ่งน่าจะมาจากการที่เขาสามารถบานได้ในต้นฤดูหนาวนั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่เพียงภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ที่มีหลายชื่อ ภาษาอังกฤษก็เช่นกันค่ะ นางมีชื่อว่า Light Bulb Plant นะคะ ซึ่งลักษณะของดอกตูมที่ห้อยย้อยคล้ายๆหลอดไฟ ทำให้เป็นที่มาของคำว่า Light Bulb นั่นเองค่ะ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Chain of Glory นะคะ ซึ่งชื่อนี้ก็แน่นอนว่าเป็นสายห้อยย้อยลงมานั่นเองค่ะ ในต่างประเทศสามารถเอาต้นไม้นี้มาปลูกเป็น Indoor Plant ได้ด้วยค่ะ ซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะคะ ก็คือ Clerodendrum smithianum นะคะ ซึ่งสร้อยสายเพชรนะคะ จะอยู่สกุลเดียวหรือว่าจีนัสเดียวกันกับ พวกมังกรคาบแก้วนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นนางแย้มจีน นางแย้มฮาวายอะค่ะ หรือก็จะเป็นพวกสาวสันทรายนะคะ และอีกต้นที่ดอกมือค่อนข้างคล้ายกันเลยก็คือผีเสื้อแสนสวยนั่นเองค่ะ สร้อยสายเพชรถือเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ สูงเต็มที่ก็น่าจะประมาณสัก สองถึงสี่ เมตรค่ะ ลักษณะของลำต้นก็คือจะตั้งตรงนะคะ แล้วมีกิ่งที่ห้อยย้อยลงมาค่ะ ค่ะสำหรับกิ่งนะคะ ก็จะโน้มห้อยย้อยลงมาเป็นโค้งเข้าหาโคนต้นค่ะ ทำให้ดูไกลๆเนี่ยอนุมานได้นะว่าเหมือนน้ำพุค่ะ หรือว่าบางคนก็บอกว่าเหมือนโคมไฟแชนเดเลียที่แบบห้อยย้อยลงมาอลังการไปอีกแบบนึงค่ะ สำหรับเรื่องแดดนะคะ บางคนก็บอกว่าแดดจัดได้ บางคนก็บอกว่าแดดรำไรนะคะ ในกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงแดดจัดนะคะ ก็คือให้เป็นแดดจัด เฉพาะครึ่งวันเช้าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดช่วงหลังเที่ยงนี้จะทำให้ใบไหม้ได้ และแม้จะเป็นแดดเช้าแล้ว ในช่วงแรกที่ไม้ปรับตัวก็ยังอาจจะมีใบไหม้นะคะ และน้ำจะต้องเพียงพอและทั่วถึง และเมื่อเขาปรับตัวได้ เขาก็สามารถอยู่กับแดดเช้าได้อย่างสบายๆค่ะ หรือจะเลี้ยงอีกแบบก็คือแดดรำไรนะคะ อันนี้ก็จะง่ายมาหน่อยก็เพียงแต่ให้น้ำอย่าให้ขาด ก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าปลูกลงดินเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าปลูกลงกระถางมากมากมากเลยค่ะ เพราะเขาเป็น พืชที่ไม้เดินเอ่อเป็นพืชที่รากเดินได้เร็วนะคะ ถ้าลงกระถางเนี่ยแป๊บเดียวก็เต็มกระถางละ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ค่ะ สำหรับดินนะคะขึ้นได้ในดินทั่วไปเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นดินร่วนแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนี่ย งอกงามดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับดอกนะคะ มาดูกันแบบละเอียดเลยนะ ดอกจะมีสีขาวห้ากลีบค่ะ และตรงกลางดอกนะคะ จะมีเกสรคล้ายๆหนวดยาวๆโผล่มาประมาณห้าหนวดด้วยกันค่ะ แล้วที่ตรงปลายจะมีปุ่มเกสรอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงฐานดอกนะ จะเป็นฐานสีแดงเข้ม สีสวยตัดกับดอกเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะ มันจะมีทั้งสายพันธุ์ที่เป็นสีแดงและเป็นสีเขียวค่ะ ในส่วนของดอกตูมนั้นก็คือจะอย่างที่ได้เล่าไปแล้วในตอนต้นก็คือจะคล้ายๆกับโคมไฟ สีขาวนะคะ ห้อยย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งลักษณะของดอกนะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักดอกผีเสื้อ ดอกจะเป็นคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่แค่คนละสีเนาะ เวลาบานนะคะ เขาบานได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ สำหรับในหนึ่งดอกนะ แต่ว่าถ้าทางช่อเนี่ย กว่าเขาจะทยอยบานจนเต็มช่อเนี่ย ยิ่งถ้าช่อใหญ่ๆบางช่อใช้เวลาเป็นเดือนเลยค่ะ แต่เสียดายที่เขาแทบจะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเคล็ดลับการกระตุ้นให้ออกดอกแบบพรึบๆพร้อมกันทั้งต้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าสร้อยสายเพชรเนี่ยเขาจะออกดอกในฤดูหนาว ทุกคนก็อืมฤดูหนาวเมืองไทยมีด้วยเหรอ ก็ เอาเป็นเดือนแล้วกันค่ะ ส่วนมากจะออกเดือนธันวาจนถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเข้าเดือนพฤศจิกพฤศจิกาเนี่ย ก็ให้เราเล็มยอดทั่วๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกทุกสัปดาห์นะคะ หรืออาจจะสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นสร้อยสายเพชรเขาก็จะแตกยอดพรึบ แล้วก็ให้ดอกลงมาเป็นสายยาวแบบนี้นะคะ มาพูดถึงการขยายพันธุ์กันบ้างนะคะสำหรับสร้อยสายเพชรนะ สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเลยด้วยกัน หนึ่งก็คือใช้เมล็ดนะคะ เมื่อดอกเขาโตแล้วก็หลุดลงไปเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนเป็นเมล็ดค่ะ หน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนสีจากสีเขียว ไปเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เมื่อเป็นสีดำเราถึงเก็บไปเพาะได้ หรือใครที่มีต้นอยู่แล้วนะคะ ลองมองที่โคนต้นว่าเมล็ดหล่นลงไปแล้วเขาก็งอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือการตอนกิ่งค่ะ ก็คือให้เลือกกิ่งที่อวบนะคะ แล้วก็แก่พอสมควรริดใบออก แล้วก็ปักชำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มประมาณสองสัปดาห์จะเริ่มมีรากออกมาค่ะ วิธีที่สามที่ง่ายที่สุดและติดไว และมีโอกาสติดสูงนะคะ ก็โดยการที่เราขุดไหลรากนะคะ ที่แตกออกมาเป็นต้น เอาไปอนุบาลในถุงชำก่อนนะคะ ก็วิธีนี้จะช่วยให้ติดได้ดีกว่าวิธีอื่นๆค่ะ และยังให้ดอกได้ไวกว่าด้วยนะคะ วันนี้คลิปยาวเลยทีเดียวเพราะว่าต้นสร้อยสายเพชรนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะรู้พอรู้จักหอมปากหอมคอกันไปบ้างแล้ว ใครอยากรู้จักดีขึ้นก็ต้องไปหามาปลูกแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้พายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ